มังกรหยก2เวอร์ชัน2025 ค่ะ ก็สามารถดูต่อจากเวอร์ชันเซียวจ้านได้นะคะดำเนินเนื้อเรื่องตั้งแต่แรกจากไม่มีวรยุทธ์นะคะฝึกไล่เป็นขั้นเป็นตอน จนเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะไปจบตอนที่ออกสู่ศาลโบราณค่ะ มีการปรับเนื้อเรื่องเพื่อให้ดูกระชับ อย่างซีนที่นางเอกเสียตัวเนี่ยค่ะก็ดูจะรีบเร่ง แต่พอเข้าใจได้ค่ะว่ามันเป็นหนัง ส่วนความโรแมนติกนะคะก็ไม่ค่อยเน้นค่ะ ตรงตามนิยาย พอเป็นช่วงฝึกฝนวิชามากกว่าค่ะ พระเอกนางเอกนะคะก็ถือว่าสอบผ่านค่ะ ทั้งหน้าตาและบุคลิก สำหรับตอนจบนะคะก็มีตัวอย่างภาค 2 หลังจากที่หนังจบค่ะ สำหรับมังกรหยก2นะคะเวอร์ชัน2025 ค่ะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 7 เต็ม 10 ค่ะ
的结果谁能承受后果翻天覆海不枉最初。